ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yim Your Smile อีกแล้วนะคะทุกคน ขออภัยถ้าเสียงเราแบบว่า ไม่ชัดนะ เพราะว่าเราเป็นหวัด ถ้าใครฟังตรงไหนไม่ทันก็คอมเมนต์มาได้นะ ในเทอมแรกเราจะเรียนวิชาคณะ 5 วิชานะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามหลักสูตรนะ โอเค วิชาแรก Bioenergetic and Molecular Biology จะเป็น Biochem นั่นแหละทุกคน จะเรียนเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆ ใช่ไหมแบบไกลโคไลซิสอะไรใดๆ แล้วก็แบบจำเอนไซม์ ไป ด้วยนะจ๊ะ ต่อมา Histology 1 ก็จะแบบเป็นสไลด์ที่เขาทำให้แบบสไลด์ที่เอาไว้ส่องในกล้องจุลทรรศน์ใช่ไหม เออ นั่นแหละ แล้วก็แบบดูอวัยวะชิ้นส่วนต่างๆ ระบุ epithelium ลักษณะเนื้อเยื่อ ดูกล้ามเนื้อต่างๆ แบบ ดูว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจ หรือกล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อลายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ต่อมา Physiology of Neuromuscular System จะเรียนเกี่ยวกับกลไกสมอง ก็จะแบบว่าแบบ มันจะส่งผลยังไงบ้างถ้าทำอะไรเงี้ยแบบ การตรวจสอบอะไรต่างๆ เขาเรียกว่าเช็ค reflex อะไรอย่างนี้ ไม่มันมีอีกหลายอย่างเลยนะ แล้วก็แบบเกี่ยวกับ tract ต่างๆ ว่ามันแบบ มันจะส่งต่อส่งต่อส่ง ส่งไปไงบ้างที่แบบปุ๊บเข้าตามาปุ๊บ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 อะไรอย่างนี้ ใช่ใช่ จำเยอะ วิชานี้ต้องจำให้ได้ให้หมดนะ ไม่งั้น เจออาจารย์แน่ <laughs> ต่อมา Gross 2นะคะ Gross 1เราเรียนไปแล้วตอนปี1นะ Gross 2ก็จะเรียนเกี่ยวกับสมองแบบ ก้านสมอง สมอง ไขสันหลัง แล้วก็มีเส้นเลือดด้วยไหมนะ ก็วิชา Gross ก็อยากจะแนะนำให้น้องๆ ตั้งใจเรียนให้เข้าใจไปเลยจำให้ได้ห้าม ไม่ควรปล่อยอันไหนผ่านไป เพราะว่าเรากลับมาผ่ามาไม่ได้อีกแล้ว เราผ่ามาจบคือจบแล้วเขาก็จะ move on ไปบทต่อไป พอไปบทต่อไปแล้วพอจบหมาตัวนั้นเราก็จะไม่ได้ผ่ามาอีกต่อไปแล้วเราต้องไปขึ้นชั้นคลินิกแล้วทุกคน ห้ามทิ้งนะ โอเคต่อมา embryology วิชานี้จำเยอะมากทุกคนเหมือนแบบต้องจำการฟอร์มของแบบแต่ละอวัยวะ อย่างเช่นอะหัวใจมีหัวใจลูกตานู่นนี่ระบบอ๋อมีปากมีนั่นมีนี่ คือแบบตั้งแต่ระยะนั่นเป็นระยะนี่และแต่ระยะระยะอะมันมีชื่อเรียกไม่เหมือนกันทุกคน อย่างเช่นหัวใจอะแบบจากอันนั้นอะ ในระยะเนี้ยอีกชื่อหนึ่งแต่พอไปอีกหนึ่งระยะ ไออันนั้นอะเปลี่ยนชื่อแล้วเราก็ต้องจำแล้วก็มีตั้งหลายระบบที่เราต้องจำภายในเทอมเดียว แล้วไปสอบ ใช่ปี2ก็คือต้องปรับตัวให้ทันนะทุกคนไม่งั้นแบบ ต่อมาเทอม2 Physio Cardiovascular จะเป็นวิชาที่เราชอบที่สุด เพราะมันเป็นเรียนเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ การทำงานของหัวใจ แล้วเป็นวิชาเดียวที่เราเรียนเข้าใจที่สุดไปนะ อาจจะเป็นเพราะชอบ ใช่ใช่ใช่จะเป็นการทำงานของหัวใจแบบเลือดเข้าเลือดออกหัวใจ แล้วก็ resistance การหนาของหัวใจ การความผิดปกติของลิ้นจะส่งผลต่อยังไง แล้วทำให้เกิด vasoconstrict vasodilation แบบการหดขยายของหลอดเลือดเฮ้ยถ้ามันหดขยายหลอดเลือด ปริมาณเลือดก็เปลี่ยนใช่ไหมทุกคน ปริมาณเลือดเปลี่ยน เลือดไปไหนอีก มันจะส่งผลให้อะไรอะไรอะไรอย่างนี้ จะเกิดน้ำคั่ง น้ำคั่ง เอ้ย เกี่ยวข้องกับเลือดในหัวใจยังไง น้ำคั่งไปคั่งอยู่ที่ปอด เอ๊ะ เกี่ยวได้ไง เอ๊ะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีพวก respi ใช่ไหม respi ก็จะเป็นการหายใจ ก็คือแบบพวกออกซิเจนมากน้อย หรือว่าแบบ ventilation การปรับอะไร ต่อมา มันจะเป็นวิชาแยกอีกวิชาหนึ่งก็คือ Physiology of Gastrointestinal System ซึ่งวิชานี้จะเกี่ยวกับระบบขับถ่าย ใช่จะเป็นไตอะไรอย่างนี้ ก็เชื่อมโยงกันนั่นแหละ มันก็คล้ายๆกันเลยเหมือนกัน แบบว่าอันนี้ก็เกี่ยวกับการปรับตัวของร่างกายแบบว่าถ้าสมมติแบบเกิดไตทำงานไม่ได้หรือว่าแบบ กินน้ำเยอะจะมีอะไร มีอะไรหลั่งอะไรหลั่งไปกระตุ้นอะไร อันนู้นอันนี้ ต่อมา histology 2 รอบนี้เราจะมีให้แยกออแกนแล้วนะ ทุกคนต้องไปเก็บ part organ นะ ต้องแบบจำให้ดูลักษณะของมันว่าแบบเฮ้ยออแกนนี้กับอันนี้ต่างกันยังไง บางทีชิ้นส่วนนั้นมันอาจจะตัดสองอวัยวะติดมาด้วยกันอะไรเงี้ย ต่อมา Nutrition Balance and Animal Disease ซึ่งก็เรียนพวกสารอาหารคำนวณสูตรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งเนื้อหาเยอะอยู่นะ ตั้ง4หน่วยกิตนะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะ ที่อาจารย์สอนบอกว่า สัตว์กินตาม complete balance ไม่ได้กินตาม ingredient นะทุกคน ก็คือหมามันต้องการแค่อัตราส่วนสารอาหารให้ครบไงแบบโปรตีนคาร์โบไฮเดรตอะไรใช่ไหม ถ้าโปรตีนครบ ก็ไปใช้ได้แล้วดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องว่าโปรตีนมาจากสัตว์ชนิดไหน แล้วมันก็จะเรียนเรื่องแบบความแตกต่างหมาแมวอีกขนมอ่ะ ใครให้ขนมหมาเยอะอยู่ ต้องให้น้อยกว่านั้นนะ เขาไม่ให้ให้เกิน 10%ต่ออาหารที่ได้กินแต่ละวันนะ ใช่ ให้เยอะน้องอ้วนนะไม่ดีนะ ต่อไปนะ วิชา Gross Anatomy 3 ก็จะเรียนเรื่องแบบอวัยวะสืบพันธุ์แล้วก็อวัยวะในช่องท้องทั้งหมด เรียนเกี่ยวกับ avian ด้วยก็แบบไก่ไก่ได้ผ่าไก่ไก่เฮ้ยทุกคนก็จะได้เห็นละว่าแบบเฮ้ยไก่มีเปลือกไข่อยู่ข้างในท้องด้วยเว้ย แล้วก็ว่าก่อนหน้านั้นจะเป็นอะไร follicle ovary อะไรอะ ureter urethra มาหมดอะเออ ต่อมาวิชา Parasitology ก็จะเป็นเรียนโครงสร้างของสัตว์พวกพยาธิใช่ไหมก็ arthropod โครงสร้าง arthropod ปากมันจะชื่อว่าอะไรมีหนวดมันมีอะไรมีหนามมีอะไรมีอวัยวะสืบพันธุ์ชื่อว่าอะไรแล้วมันมีหลายตัวหลายตัวหลายตัวพยาธิอันนั้นเป็นไข่ไข่แบบไหนไข่รูปร่างแบบไหนไข่นั่นนี่พยาธิใบไม้พยาธิอะไร แล้วก็พวกภาคปลายๆจะได้ทำแลบใช่ไหมแลบตรวจเลือดแลบอุจจาระ ทำ blood smear ด้วยแบบ ต่อมา microbiology ก็จะทำแลบเพาะเชื้อรา ก็จะเรียนพวก fungi เชื้อรา immune นี่แหละ แล้วก็ได้ทำแลบเพาะเชื้อเพาะเชื้อเพาะเชื้อ แล้วก็เทคนิคการใช้ห้องแลบ ให้ปลอดภัยอะไรต่างๆ ใช่ไหม และวิชาเสรีที่เราแนะนำในรอบนี้เราขอแนะนำ วิชาดนตรีอาจารย์พจี อาจารย์พจีมีสอนดนตรีเกือบทุกภาคเลยมั้งหรือทุกภาคไม่รู้ แนะนำให้ทุกคนไปเรียนเพราะว่ามันเก็บเอง่ายนั่นเอง แล้วก็มีแบบเรียนออนไลน์ด้วย ใช่ ลองไปดูนะ ต่อมา เราจะมาพูดถึง การฝึกงาน โอเค การฝึกงานของเรา ก็ที่แรกที่เราต้องไปกันอยู่แล้ว ทุก1ปีของเรา เราต้องไปให้ครบ 30 ชั่วโมง ฝึกในโรงพยาบาลใช่ไหม ใช่ ฝึกในโรงพยาบาลตอนนี้ นอกจากปี1ใช่ไหม มันก็จะมี หน่วยเพิ่มให้เราสามารถลงได้ก็มี OPD คืออายุรกรรมใช่ไหม แล้วก็กึ่งวิกฤต แล้วก็หัตถการและยาฉีดธนาคารเลือด ส่วนอันที่เคยมีตอนปี1ก็มีเหมือนเดิม Exotic กับ Counter A Counter B ใช่ไหม OPD เนี่ยคือจะได้อยู่กับหมอในห้องตรวจกับหมอเลย ก็คือเราก็พยายามแบบดูไปก่อน คือเขาก็ไม่ค่อยให้เราได้จับสัตว์หรอก เพราะว่าเขาก็กลัวสัตว์มากัดเราอะเนาะแต่ก็แบบเขาก็มีให้ช่วยจับบ้างตัวที่ไม่ดุ แต่ถ้าตัวดุเดี๋ยวพี่คนที่เป็นผู้ช่วยเขาจะช่วยจับเอง ส่วนกึ่งวิกฤตก็จะมาดูแลน้องๆ แบบเขาจะมีเป็นเวลา ที่ต้องให้ยาอะไรอย่างนี้ก็ได้ทำอะไรบ้างนิดหน่อย ต่อมาหัตถการและยาฉีด เป็นที่ที่วุ่นมาก หมายถึงว่าคนอื่นวุ่นแต่เราไม่มีอะไรให้ทำ ไม่ใช่ไม่มีอะไรให้ทำแต่ว่า คือทุกคนเขาแบบ งานเยอะอยู่แล้วแบบต้องรีบไปเจาะเลือดต้องรีบไปฉีดยาตัวนู้นตัวนี้ เราช่วงปี1ปี2ก็พยายามดูๆกันแล้วกัน แต่ถ้าเขาให้ได้ทำก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆละกัน โอเค ธนาคารเลือดเราเคยไปแล้ว แต่เขาให้ลงมาอายุรกรรมแทนเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ใช่ โอเค ต่อมาฝึกงานข้างนอกกันเอง ฝึกงานข้างนอกนะคะ เราไปฝึกมา ตอนนี้เราไปฝึกมาแล้ว2ที่ เราไปตอนปิดเทอมเลย คือเราไปฟาร์มมาคือ ฟาร์มมาเราไปที่ กรมทหารราบ บกอะไรนะค่ายทองทีคายุจังหวัดนครปฐมใช่ ที่นี่เชนจะเป็นค่ายฟาร์มม้าค่ายม้าที่แบบรักษาม้าใช่ไหม มีน้อง ยำเย็นที่เราได้มาเจอใช่ แล้วก็ข้างในมันมีโรงพยาบาลสัตว์เล็กด้วย ซึ่งที่เนี่ยเราได้ฉีดยา ได้ดูแบบเกี่ยวกับโรคของม้ามีอะไรบ้างมีพอแบบได้ความรู้เบื้องต้นบ้างแล้วก็ได้ขี่ม้าด้วยทุกคนเขาสอนเขาที่นั่นเขารับสอนขี่ม้าด้วยแล้วเขาก็สอนขี่ม้าให้ พวกเราฟรีด้วยตอนนั้นได้ไปขี่ม้ากี่วันไม่รู้5 วันแม้ก็แบบพอได้อยู่ก็ในนั้นจะมีโรงพยาบาลสัตว์เล็กด้วย เขาก็จะพาเราไปดูผ่าตัดด้วย แม้เราจะไม่ค่อยมีความรู้เราก็เน้นดูแล้วกันคือมันจะมีเคสแบบ หลากหลายมากทุกคนด้วยความที่แบบ น้องหมาก็ผจญภัยอะเนาะแถวนั้นนะเนาะ แบบมีไปวันแรกอะเขาตัดขาหมาเลยนั่นเป็นครั้งแรกที่เราเห็นแบบ ผ่าตัดหมาแบบในขณะที่หมายังขยับอยู่แบบ หมายังหายใจอยู่อะปกติผ่าแต่ก้อนเนี่ยหมาที่แบบ เป็นอาจารย์ใหญ่อะก็แบบ เคสที่เพิ่งไปเห็นตอนนั้นใช่ไหมคือน้องแมวอะมาแบบพอซึมเว้ยแล้วก็แบบ ซึมแล้วก็อาการอะไรอีกไม่รู้แต่ว่า เขาบอกว่าเพิ่งทำหมันมาคือซึมหลังจากทำหมันเลยแล้วก็แบบหมอแบบ เอ๊ะหรือว่าเขามัดผิดอะไรเงี้ยแล้วหมอก็เดาถูกจริงด้วยเหมือนเขาไปมัด ureter น้องอ่ะเขาไม่ได้มัดมดลูกเว้ย ureter คือท่อที่ต่อมาจากไตอ่ะแล้วแบบอ้าว แบบนี้น้องจะขับถ่ายของเสียยังไงต่อมาปิดเทอมใหญ่ที่เราเพิ่งไปเราไปฟาร์มหมูมานะคะฟาร์มหมูที่เราไปเราจะไปเป็นหมูหลุมซึ่งแต่อาจจะเข้ากับคนที่อยากจะไปเปิดฟาร์ม ถือว่าเป็นทางเลือกไปดูเกี่ยวกับการจัดการฟาร์มได้แต่ว่าที่นั่นจะเป็นแบบออร์แกนิกเลยอะทุกคนแบบ ไม่มีการฉีดยา อะไรเลย ใช่เลี้ยงไก่ก็ไม่มีแบบเขาแบบจะปลอดยาปฏิชีวนะอะไรมันก็เลยแบบ เราอาจจะไม่ได้ฝึกในตรงนั้นเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นฟาร์มออร์แกนิกแต่ว่าก็จะได้ดูผสมเทียมบ้างส่วนใหญ่จะเป็นงานแบบ การจัดการฟาร์มแพ็คขี้หมูอะไรอย่างนี้ดูขี้หมูดูสินค้าของเขา แล้วก็เดี๋ยวเราก็ปิดเทอมนี้ เรายังเหลืออีก2คลินิกเอ้ย2ฝึกงานที่เราต้องไปนะแต่ว่าไว้เดี๋ยวเรามา ทบไปตอนปี3แล้วกันเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปก็คือคลินิกที่จังหวัดบ้านเราที่เราเคยไปฝึกตอนม.6 หรือม.5 เนี่ยแหละแล้วก็อีกที่คือฝึกไก่อยู่ใน มหาลัยใช่มันเขาจะมีฟาร์มไก่อยู่ ต่อมา กิจกรรมในมอ ของปี2ของเราอย่างแรกเราได้น้องรหัสใหม่ใช่เรามีรับน้องเราไปเป็นพี่กลุ่มด้วยแล้วเราก็ไปร้องเพลงในวันรับน้องด้วย เราก็จะอุบ spoil ไว้ใครอยากรู้ว่าที่คณะรับน้องยังไงต้องมาคณะนี้นะ ใช่สำหรับแล้วใครอ่ะที่เจอเราอ่ะ อย่าลืมทักกันด้วยนะ แม้ตัวจริงมันจะ ไม่ได้แต่งหน้าเหมือนในคลิปนะ แต่ก็ทักกันได้นะ ถ้าจำได้ทักได้เลย ต่อมากิจกรรม Wet Day Wet Night ก็เหมือนเดิมที่เราได้ไปร้องเพลง ใช่ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆทำร่วมกันกับพี่ปี 5 ปี 6 เป็นกิจกรรมที่เราสามารถไปเจอพี่ปี 5 ปี 6 ได้ ต่อมาสามสัตว์ก็จะมี ดนตรี อันนี้เราไม่ได้ไปอีกแล้วอะแต่ว่าดนตรีปีที่แล้วจัดใหญ่มากไปแล้วก็มีแข่งกีฬากัน แข่ง cover dance ต่อมาเราไปแข่งกีฬามอเราไปแข่งแบดมานะคะ แล้วก็เรามี แบดมินตันใช่ไหมเออ ต่อมาเกษตรแฟร์จัดตั้ง10 วันแน่แต่ว่าเราย้ายซุ้มแล้วนะ เราไม่ได้อยู่หมูกระทะแล้วเรามาอยู่ซุ้มน้ำแทน เราได้นอนเฝ้า ซุ้มด้วย แต่เหมือนปีหน้าเขากำลังจะเปลี่ยนใหม่แล้วไม่ให้ไปเฝ้าแล้วคือเราไปเดินไปเข้าห้องน้ำตอนคนเดียวตอนตี 3ที่จริงเราควรเรียกคนอื่นไว้แต่เราไม่เรียกเอง ร้องเพลงในร้องเพลงชุมนุมของเรานะก็จะมีไปสองที่อีกดนตรีในสวน ซึ่งดนตรีในสวนจะมีไปนอกมอด้วยอุ้ยเราร้องคนเดียวเลยทุกคน ตื่นเต้นมาก แล้วก็ร้องใน มอมันก็จะมีเขาจัด เอ้ยในคณะโทษโทษเขาก็จัดให้อีกใช่ แล้วก็มีดนตรี เราไปอยู่ชุมนุมดนตรีไทยนะ แล้วก็ได้เล่นบ้างแบบ เน้นเข้าร่วมเหมือนกันทุกคนแล้วแต่แบบคนในชุมนุมใจดีนะทุกคน ใครชอบดนตรีไทยอยู่ก็ลองไปเล่นดูได้แบบทุกคนใจดีมากแบบ เฮ้ยแค่แวะเข้าไปเล่นเขาก็ยินดีสอนอะไรเงี้ยน่ารักมาก ค่ายต่างๆ ที่เราเคยพูดตอนปี 1ก็มีเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไป ไม่ได้สมัครอันไหนเลย มาพูดถึงสังคมกันนะ สังคมที่นี่เขาแบบอยู่กันแบบ ด้วย connection ไม่ใช่เขามันก็แบบ feel แบบถ้ารู้จักกันเยอะก็ดี ก็จะได้เห็น อีกคนมากขึ้นว่าเขามีอะไรมากขึ้น ก็จะแบบมีความสบายใจกับคนนั้นมากขึ้น ถ้าได้รู้จักเขาก่อน มันไม่ใช่ที่แบบ แต่มหาลัยมันก็คงแบบ ไม่ใช่ที่ที่แบบ จะมาต้องมาเปิดโอกาสให้ใครแล้ว คือเธอต้องโชว์ว่าเธอมีอะไร ฉันถึงจะเลือกเธองี้เปล่า ไม่แน่ใจนะ ใช่แล้ว นั่นแหละ ก็คือ ถึงมันจะอันนี้แต่อยากแนะนำน้องๆก็ หาเพื่อนเยอะๆไว้นะ จริง ชอบอะไรก็ไปหาทำอันนั้นเลย อยากทำอะไรก็ไปบอกอาจารย์เลย ชอบอันไหนก็ไปอันนั้นสุดๆอันเดียวเลย อย่าแบบหว่านไปทั่วแล้วมันก็จะแบบ เหนื่อย แล้วมันก็จะไม่ใช่ จริง นั่นแหละครับ เพิ่มเติมเรื่องเลือดนะ ที่อยู่ใน physio นะ คือว่าเขาก็ต้องให้ดูด้วยแบบกินยาพาราเข้าไปแล้วแบบส่งผลยังไง ทำไมเขาถึงห้ามให้แมวกินยาพาราเด็ดขาด แบบ ไม่มีโดสที่ปลอดภัยสำหรับแมวเลย แค่ขนาดแบบ เป็น กล่องที่เคยใส่ยาพาราเปล่าๆเฉยๆ แค่แมวไปเลีย มันก็ไม่ได้ แมวก็มีโอกาสมากๆที่จะเป็นอันตรายมากๆ ใช่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yim Your Smile นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวปี 2 รีวิวปี 2 การเรียนนะคะ